ครับพบกันเช่นเคยที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอัปเดตโซนใหม่เลยนะครับวันนี้จัดเรียงรถสวยรถเข้าใหม่มาเรียกว่าเยอะมากนะครับกระบะแคปเตี้ยเกียร์ออโต้เป้มีให้ทั้งหมดสิบคันนะครับเข้ามาใหม่ล็อตนี้ราคาถูกๆครับหรือจะเป็นนาวาร่านะครับราคาสวยราคาดีของ Black Edition แบบนี้นะครับราคาอยู่แค่ สามแสน กว่าบาทนะครับได้ตัวนาวาร่ายกสูง Black Edition หล่อๆไปใช้เป้มีให้เลือกสีขาวสีดำนะครับแล้วก็สีแดงดำแบบนี้บอกเลยว่าโปรแคมเปญก่อนสงกรานต์นี้นะครับคุ้มแน่นอนนะครับย้ำว่าคุ้มแน่นอนนะครับทุกคันนะครับประวัติดีเครดิตดีนะครับรายได้เนี่ย หมื่นห้าพัน ก็ออกได้แล้วนะครับเป็นเจ้าของรถได้แล้วนะครับและบอกเลยว่าตอนนี้มีราคาถูกที่สุดอยู่ที่ สองแสน กว่าบาทนะครับมีกระบะราคาถูกที่สุดอยู่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับวันนี้จะพาดูพาชมนะครับอัปเดตโซนตรงนี้นะครับรถพร้อมใช้สภาพพร้อมขายนะครับเกรด A พรีเมียมทุกคันนะครับรถเดิมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับรถเป้ขายเนี่ยบอกเลยว่าคัดสภาพมาให้แล้วนะครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับหารถกระบะใช้งานสักคันนะครับก่อนสงกรานต์นี้นะครับบอกเลยนะเป้มีโปรแคมเปญให้นะครับคุ้มแน่นอนนะครับย้ำว่าคุ้มแน่นอนนะครับหกสิบกว่าคันนะครับสต็อกแน่นๆนะครับพาดูพาชมทุกคันนะครับสนใจคันไหนนะครับแคปจอแล้วโทรหาเป้เลยนะครับโทรหาเป้เบอร์นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดหรือ add ไลน์ดีนะครับ P A E underscore D I M O N D ครับ บอกกันนะครับเป้นะครับก็เป็นช่างรับตรวจรถรับดูรถอยู่แล้วนะครับรถที่ขายทุกคันนะครับมีการตรวจสภาพ test drive ลองขับมาแล้วทุกคันนะครับไม่เป็นช่วงล่างระบบไฟนะครับห้องเครื่องต่างนะครับเช็คให้หมดนะครับทุกจุดแบบละเอียดเลยนะครับลูกค้าคนไหนที่จะซื้อรถกระบะมือสองสักคันนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับกระบะโดยตรงเท่านั้นนะครับที่เพชรยนต์รถมือสองนะครับสต็อกสี่ร้อยกว่าคันแบบนี้นะครับตรงนี้ก็เป้เนี่ยครับลูกค้าเป้มาซื้อไปนะซื้อแล้วซื้อแล้วนะครับเตรียมปัดมาเลยนะครับเนี่ยตรงนี้กระบะนะครับ ขายเรียกว่ารัวๆนะครับใครได้กระบะไว้ใช้แบบนี้นะครับโทรหาเป้เลยนะครับทั่วไทยทุกจังหวัดครับซื้อได้แน่นอนนะครับไปทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านครับและที่สำคัญนะครับรถรับประกันเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนคัดเกรดมาให้แล้วครับ เบอร์เป้นะครับโดยตรงโทรหาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ add ไลน์มาได้นะครับสอบถามได้เลยนะครับขอนะครับอายุงานเกินสี่เดือนผ่านโปรแล้วนะครับหรือยังงานเกินปีมีเครดิตนะครับผ่อนบ้านผ่อนรถได้หมดเลยนะครับหรือประวัติศาสตร์ก็ได้เช่นกันขออายุยี่สิบเอ็ดขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับ อ๋อผมบอกเลยนะว่ารถทุกคันสภาพเดิมทุกคันนะครับเดี๋ยวพาดูนะครับมีอีซูนิสสันโตโยต้าครบหมดที่นี่ครับผมมาเดี๋ยวเรื่องมาเลยนะครับสำหรับ Navara Black Edition นะครับไปมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สองสาม คันนะครับเป็นตัว cab นะครับเกียร์ manual นะหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คิ้วซุ้มล้อแต่งไม่ครบเดิมโรงงานแม็กสวยๆยางใหม่ๆนะครับเรียกว่ายางตัวนี้แม็กขอบสิบแปดล้อใหญ่ล้อโตแบบนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ สีสันสวยเดิมงามในราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับคิดดูนะครับรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน ออกได้ครับปียี่สิบด้วยไม่ สองหมื่น นะไม่ สองหมื่น โลคันนี้คุ้มมากนะครับ คุ้มมากไม่ สองหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับเบาะหนังกล้องหลังมีครบอ่ะ เป้มีให้เลือกสองคันสำหรับตัว Black Edition นะครับแล้วก็มี Caliber หนึ่งคันเดี๋ยวพาดูนะครับ สีสันผิวพรรณสภาพเดิมแบบนี้เลยหล่อสวยน่าใช้นะครับ เบาะด้านในนะครับนี่เบาะหนังนะครับ ให้ดูนะครับใต้เบาะหนังนะครับ เกียร์ manual จอกล้องไม่ครบ นะครับ ออปชั่นครบครบต้องนาวาร่าครับ คันนี้ผมบอกเลยนะทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับแม็กเลเนอร์ใหม่เอี่ยมกริปนะครับ ท้ายสวยๆหล่อๆนะครับกล้องถอยพร้อมจอมีให้ครบกันจนท้ายเดิมนะครับ รถเกรด A รถเดิมแน่นอนนะครับไปรับประกันให้นะครับ รถทุกคันมีรับประกันให้หมดเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวรถนะครับเล่มมีให้ดูนะครับ และก็เขียนในสัญญาให้ด้วยนะครับ ระบุชัดเจนเลยนะครับ ลูกค้าซื้อกับเราสบายใจได้นะครับ มาต่ออีกคันกระบะแคปนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เป้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด เจ็ด คันนะครับ ที่ยังไม่ติดจองนะ อีก เจ็ดแปด คันติดจองเรียบร้อยทั้งซื้อสดทั้งจัดไฟแนนซ์นะครับ ตัวนี้เป็นแคปออโต้นะครับ ราคาอยู่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังติดมาให้แล้ว พร้อมกับกันชนท้ายใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับกริบเลยแบบนี้นะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ สภาพสวยเดิมนะ คันนี้สภาพเดิมๆครับ ด้านในให้ดูเลยเอี่ยมกริบนะครับ สภาพบอดี้รถเดิมครับ เป้คัดรถมาให้แล้วนะครับ คัดรถแบบทนุถนอมมาให้เลยนะ อันนี้ใครชอบจัดได้นะครับ เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับ ถ้าเอาเกียร์ manual มีไหมมีนะครับ เกียร์ออโต้ราคาอยู่แค่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ มีเข้ามาใหม่คันหนึ่งสีดำอยู่ที่ประมาณไมล์สองแสนเนาะ คันนั้นราคาอยู่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ไมล์แสนเดียวนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ประวัติศูนย์อยู่ครบครับ ดูได้เลย ป้ายประวัติศูนย์อยู่ครบแบบนี้ ดูทำเป็นปึกเลย นี่ครับ เห็นไหม ป้ายประวัติศูนย์มันตับนะครับ แบบนี้ผมบอกเลยว่าซื้อไปสบายใจได้นะครับ คุณได้รถสวยพร้อมใช้ในคุณภาพที่บอกเลยว่ามีการดูแลรักษาไม่ขาดนะครับ ย้ำเลยนะ นี่เป็นตัวหน้าหล่อด้วยนะครับ ได้ตัวหน้าหล่อนะครับ นี่เลยสภาพกริปแบบนี้นะครับ ทะเบียน หนึ่งหกสี่แปด ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ไมล์แสนต้นๆน่าใช้มากคันนี้ และก็มีอีกนะครับ ที่เป็นเกียร์ manual นี่เลยสีขาวนะครับ สีขาวหน้าหมูป่าหน้าใหม่นะครับ ใครชอบแบบนี้จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้ได้ปีใหม่หน้าใหม่นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสาม ครับ ไมล์ สี่พัน โล ไมล์ สี่พัน โลนะครับ เอาง่ายเหมือนถอยไปจากป้ายแดงแล้วก็มาให้ให้ให้ขายเลยวันนั้นนะรถยึดมาเลยอย่างนี้นะครับ ก็เรียกว่าใครได้รถสวยๆนะครับ นี่ผ่อน เจ็ดแปดพัน คันนี้เลยนะครับ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับ คันนี้นะ เป็นตัวเกียร์ manual นะ ได้กันชนหลังกันชนหลังเนี่ยติดมาให้แล้วครบแม็กขอบสิบหกยางมิชลินนะครับใหม่กริปนะครับไมล์ สี่พัน โล ปี ยี่สิบสาม นะครับ ใหม่มากนะครับ สภาพเอี่ยมๆแบบนี้ไมล์ สี่พัน โลเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับคันนี้โคตรคุ้มนะครับ ไมล์ สี่พัน นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ออกได้นะครับทุกอาชีพพนักงานบริษัทนะครับ แล้วก็ทำได้ส่วนเจ้าของธุรกิจออกได้หมดเลยนะครับ คันนี้ผ่อนประมาณ แปดพัน แล้วกัน ถ้าฟรีดาวน์เนาะ รายได้ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน ซื้อได้ครับ และเป้ก็จะมีตัวที่เป็นตัวเรียกว่า อ่ากระบะตัวท็อป สองจุดสี่ ตัว G คันนี้เลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้ตัว E Plus ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เนาะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแม็กขอบสิบเจ็ดล้อเดิมครับตัวท็อปตัว G จะมีกล้องเบาะหนังให้ครบแบบนี้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถมือเดียวจากหน่วยงานนะครับใหม่กริปเบาะหนังปลั๊กไฟฟ้านะครับคันนี้ไมล์หกหมื่นเก้าพันนะไมล์หกหมื่นเก้าพันนะครับจอถอยกล้องมีครบแอร์ออโต้ครับเบาะหนังกิ๊บกิ๊บอ่ะคันนี้ผ่อนประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทสนใจก็จัดมาได้นะครับถ้าเป็นสี่ประตูแบบนี้เป้มีตัว E ให้ทั้งหมดเนี่ยประมาณยี่สิบคันนะครับนี่สเปคนี้เลยนะครับปียี่สิบ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับมีให้นะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุ้มๆสวยๆนะครับไฟหน้า multi-reflector นะครับแล้วก็ยังมีนะครับปีสิบเก้าคันนี้คันนี้ราคาถูกสุดแล้ว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเครื่องแน่นเครื่องฟิตตรวจสภาพให้พร้อมมีผลตรวจนะครับใบตรวจรถให้ด้วยนะครับจากบริษัทนอกมาตรฐานเยอรมันนะครับของรถต้นใจของชิเชอร์สองร้อยเจ็ดสิบสามรายการครับคันนี้เป้ตรวจสภาพรถให้พร้อมนะครับ ราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาท ได้ตัว สองจุดสี่ อี ปีสิบเก้านะครับคุ้มค่าราคาน่าใช้นะครับแบบนี้อ่ะคันนี้บอกเลยซื้อได้นะครับ เบาะเป็นเบาะแบบใหม่กริบเลยเบาะผ้านะครับ เรียกว่าไม่อุซับความร้อนด้วยนะครับแบบนี้ข้อดีผมบอกเลยน่าใช้มาก มา เดี๋ยวเป้พาไปดูคันหนึ่งเป็นตัว Black Edition สีดำนะครับ Black Edition สีดำนะครับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไมล์ห้าหมื่นโลนะครับคันนี้นะ ไมล์ห้าหมื่นนะครับสีดำเผื่อใครชอบนะหายากนะครับนานๆจะมีมาทีเนาะนี่ครับ Navara Black Edition ทะเบียนสองห้าเก้าเจ็ดนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไมล์ขอบสิบแปดนะครับยางกู๊ดไลท์นะครับเดิมๆเลยนะครับงามๆในสภาพนางฟ้าแบบนี้นะครับ ขายเงินสดและเงินผ่อนนะครับสนใจโทรหาไปได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ Black Edition หล่อสวยน่าใช้กองหลังครบครบสภาพเดิมๆนะครับอ่ะได้ปีสิบเก้านะครับสภาพสวยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกคันนี่ครับกำลังสปานะถ่ายดูก่อนเลยเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเดี๋ยวจองไม่ทันนะนี่ครับเป็นตัว Caliber นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้ตัว Caliber นะครับ สีขาวนะครับเป็นเกียร์ manual นะนี่ครับสภาพเดิมๆนะครับกำลังล้างสปาขัดสีผิวกันให้อยู่นะครับขัดสีเข้าแว็กอยู่นะครับตัวนี้เกียร์ manual หก speed นะกล้องหลังจอมีครบครับอ่ะคันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับคุ้มๆเลยนะครับถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับ และก็ยังมีนะครับอีกคันหนึ่งนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับล็อตนี้เป็นเกียร์ออโต้หน้าหมูป่าหน้าใหม่ตัว Entry นะครับ นี่เลยครับอ่ะหน้านี้โฉมนี้สีนี้เป้มีให้ทั้งหมดหกคันนะครับ ไมล์น้อยสุดอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น โลนะครับ อ่ะใครสนใจแบบนี้นะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าถึง แปดพัน นะครับแคป ออโต้นะครับไม่มีเคลลี่บอยนะเนี่ยครับหน้าหมูป่าหน้าใหม่ๆสวยๆครับแบบนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ผ่อน เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ เกียร์ออโต้นะครับกำลังล้างสปาขัดสีให้นะครับ เกียร์ออโต้มีจงมีจอครบ คันนี้ไป แปดหมื่น นะครับ โคตรคุ้มนะครับ ดูก่อนเลือกก่อนครับ ดูก่อนเลือกก่อนนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับ ไม่กลับไม่กอไม่ชนนะครับ รถเกรด A อ่ะคันนี้ใครสนใจโทรมาได้นะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ แคปออโต้ตัวเตี้ยในบรรทุกในใช้งานนะครับ และบอกเลยว่าขับโคตรง่ายไม่ปวดแข้งไม่ปวดขาครับ สนใจโทรมาได้คันนี้ยังโสดยังว่างนะครับ และก็ยังมีอีกนะครับ เป็นตัวสูงนะครับ ตัวสูง สี่ ประตูนี่ครับสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นปี ยี่สิบ ราคาอยู่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ถ้าเป็นปี ยี่สิบ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เกียร์ออโต้พันหมื่นกว่าบาทนะ ปีใหม่ไม่น้อยครับ ก็มีให้มาแสนต้นๆก็มีให้ครบเลยนะครับ ครบเครื่องนะครับ ส่วนคันนี้ทะเบียน ห้าเจ็ดแปดเจ็ด แคปออโต้ตัวเตี้ยไมล์น้อยสุด หกหมื่น โล อ่ะ คันนี้ไมล์น้อยนะครับ เคยถ่ายรีวิวไปแล้วนะครับ ไปดูคลิปละคลิปยาวได้เลยนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน สองจุดสี่ Z Edition เอ็น ที ครับ ปี ยี่สิบสอง นะครับ ไมล์หกหมื่นหกพัน คันเมื่อกี้ไมล์แปดหมื่น คันนี้ไมล์หกหมื่น เนี่ยครับ คันนี้ไมล์น้อยสุดนะครับ มีไมล์หกหมื่น ไมล์แปดหมื่น นะครับ แล้วดูสภาพใหม่กริบเลยนะครับ ไฟหน้า multi-reflector ใสๆ ใหม่ๆ เงาๆ นะครับ สภาพสวยงามนะครับ อ่ะ ถ้าสนใจนะครับ ขายเงินสดและเงินผ่อนทำสัญญาถึงหน้าบ้านครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ สีสันสวยเดิมงามรถเกรดเอครับ เป้ขายรถคัดเกรดมาให้แล้วแบบนี้ทุกคันนะครับ รถทุกคันนะครับที่เราซื้อเข้ามานะครับตรวจสภาพรถพร้อมนะครับ รถตรวจพร้อมเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ มีโปรแถมให้นะครับ คุ้มๆนะ ใครได้ตัวไหนอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับ มีรับประกัน warranty ให้นะครับ หลังจากขายแล้วนะครับ เรามีให้ครบหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเป้พาไปดูต่อนะครับ พาไปดูตัวกระบะที่ได้ไปของอีซูซุนะครับ ราคาถูกตัวท็อปก็มีนะครับ แล้วก็เป็นตัวเกียร์ manual ตัวท็อปก็มีให้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ อ่ามาต่อกันนะครับสำหรับ สี่ ประตูออโต้ยกสูงนะครับ ปี ยี่สิบ นะ ทะเบียน สองสองแปดสาม คันนี้นะครับ ราคานะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ไปมีทั้งหมด หกเจ็ด คันนะที่ยังว่างอยู่นะครับ ได้ปี ยี่สิบ นะครับ ปีใหม่ ไมล์แสนสามคันนี้ไมล์น้อยสุดแล้วนะครับถ้ารถปี ยี่สิบ นะครับถ้ามาใหม่ๆแบบนี้นะครับ มี Carryboy ให้ก็ครบประหยัดไป สองหมื่น เลือก Carryboy นะครับขนข้าวขนของสบายไม่ไม่ไม่ตากแดดตากฝนแน่นอนนะครับ สีสันผิวพรรณสภาพเดิมได้หน้าหล่อล็อกโคแบบนี้ครับหน้ายอดนิยมเลยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับมาดูด้านในนะครับเบาะผ้านะครับเบรกมือ manual เกียร์ออโต้นะครับสภาพเดิมแบบนี้นะครับเบรกมือ manual สวยๆครับเกียร์ออโต้จองมีให้ครบๆนะครับประวัติศูนย์อยู่ครบเช่นกันนะครับคันนี้ใครสนใจโทรมาได้นะครับไมล์แสนกับอีก สามหมื่นโลนะครับสภาพเดิมนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับขายเงินสดและเงินผ่อนนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ แล้วก็ อีกคันหนึ่งจะเป็นตัว Isuzu ไออีซูนะครับ ขออภัย Isuzu นะครับ ตัวนี้เป็นตัว แซด พี ครับ ตัวพิเศษเลยนะครับ เมื่อวานถ่ายตัว M ไปเนาะ จะมีตัว แซด พี นะครับ ตัว แซด พี ตัวนี้ประวัติศูนย์อยู่นะครับ ประวัติศูนย์อยู่ครบนะ ใครบอกว่ารถเราไม่มีประกันศูนย์นะ มีครับ นี่เลย ซ่อมศูนย์ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ทะเบียน เก้าแปดห้าหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนให้นะครับ คันนี้จะเปลี่ยนทะเบียนนะครับ คันนี้ไมล์น้อยนะ สี่ ประตู อีซูนะครับ สเปคตัวท็อปนะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็นรถปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะครับ เบาะหนัง อ่ารถล็อกนะครับ ได้เบาะหนังคูลแม็ก แอร์ เป็นแอร์หลังนะครับ นี่เลย แบบนี้นะครับ ตัว แซด พี นะครับ จอใหญ่ๆ พร้อมมองถอยครับ เดิมครับ สีขาวมุกแบบนี้ เดิมๆครับ ใครสนใจแบบนี้จัดได้เลย แล้วก็มีตัว M นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอ็ม ปี ยี่สิบสอง นะครับ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เป้มีให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีที่เป็น D-Max อีกคันหนึ่งนี่ครับ ตัว Z แต่งคิ้วหล่อๆมาให้แล้วครบๆครับ นี่เลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แต่งคิ้วหล่อๆมาให้แล้ว แม็กขอบสิบแปด แม็กซี่ตัว Y สีบอลเงินแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับ ผมบอกนะ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ตัวท็อปครับ ราคาดีปี ยี่สิบสอง ไมล์เก้าหมื่นโลนะครับ ไมล์เก้าหมื่นโลนะครับ ก็บอกเลยว่ารถเรามีโปรให้แคมเปญให้นะครับสำหรับใครที่กดติดตามกดไลค์และดูคลิปนี้เนาะกดแคปจอโทรหาเป้ครับ คันนี้ต้องขอรายได้นะ ผ่อนมันผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองอ่ะรายได้สองหมื่นขึ้นไปซื้อได้ครับสองหมื่นขึ้นไปซื้อได้ครับคันนี้นะนะ มาต่อกันอีกครับ มาต่อกันสำหรับกระบะตัวแคปเตี้ย เกียร์แมนนวลนะครับ นี่เลยราคาถูกสุด สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เป้มีสองคันให้เลือกนะครับ มีสองคันให้เลือกนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบเอ็ดไมล์แสนสองเองนะครับ หน้าหมูป่าหน้าใหม่แล้วราคาราคาถูกนะอ่ะไปหาราคาจับต้องได้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หน้าหมูป่าใหม่ๆสีขาวนวลๆนะครับ สภาพป้ายแดงนะครับ ผมบอกเลยนะคันนี้ห้ามพลาดนะครับแม็กไลเนอร์เอี่ยมๆใหม่ๆนะครับ ด้านในใหม่กริป ด้านในใหม่กริปนะครับอ่ะคันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ เหมือนกับรถคอนโซลเหมือนรถ Fortuner เพราะว่าอะไรนะครับ มันคือต้นแบบของรถ Fortuner นะ ก็คือเอากระบะเนี่ยแหละไปไปดัดแปลงนะครับ เป็น Fortuner นะครับ แล้วดูเห็นไหมไมล์แปดหมื่นไมล์ไมล์แสนหนึ่งไมล์แสนห้าและแสนหนึ่งหมื่นเห็นไหมครับ ประวัติศูนย์อยู่ครบครับ ใครหากระบะใช้งานแล้วประวัติศูนย์อยู่ครบ คันนี้เลยนะครับ ตอบโจทย์ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เกียร์ manual หก speed เกียร์แบบใหม่ยูโรใหม่นะครับ ผมบอกก่อนนะ ตัวรถที่เป็นตัวกระบะหน้าหมูป่าหน้าใหม่นะครับ ปรับในเรื่องของเครื่องมานะครับ เครื่องนะครับ ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แรง torque ต้นดีขึ้นนะครับ หัวฉีดปรับมาใหม่หมดแล้ว พวกนี้นะครับ คือที่ปรับมาเป็นผู้ gen ใหม่ตั้งแต่ปี สิบเก้า ยี่สิบ มานะครับ ซีรีส์เนี้ยนะครับจะได้เป็นตัวเครื่องแบบใหม่นะครับ ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับใครอยากได้กระบะใช้งานนะตัว Z Edition นี้เป็นแนะนำเลยนะครับ ตัวเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า แต่ปรับเรื่องความเรียกว่ารักโลกเนาะประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับน่าใช้นะครับขับมาผมบอกเลย ร้อยเจ็ดร้อยแปด มีแน่นอนแบบนี้นะครับอ่าใครสนใจชอบก็จัดได้นะครับแล้วก็สี่ประตูตรงนี้นะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับเกียร์ manual นะราคานะครับทะเบียนสองหนึ่งห้าสามนี้ สามแสนก็อีก เก้าหมื่นเก้าพัน ครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับคันนี้นะหล่อๆนะครับสามเก้าเก้าปีสิบเก้านะครับเกียร์ manual ตรวจสภาพรถให้พร้อมแล้วทุกคันเลยนะครับนี่คันนี้เกรด A สวยงามครับ คันนี้ใครสนใจทักมาได้เนาะอ่ะมาดูกันต่อนะครับ คันนี้ติดจองนะครับติดจองอยู่นะครับผ่านไปนะครับ แล้วก็มีที่เป็นตัวเกียร์ manual นะครับนี่แคปเกียร์ manual ตัวเตี้ยอีกแล้วนะครับแต่ปีใหม่นะทะเบียนสี่สี่สองศูนย์ครับหน้าหมูป่าหน้าใหม่ สี่แสนเก้าพัน สองจุดสี่ เอ็น ที ครับ สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับสภาพสวยเดิมนะครับไฟหน้า multi-reflector แม็กเดิมโรงงานขอบสิบหกนะครับ สี่แสนเก้าพัน ผ่อนอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ครับคันนี้ได้ปียี่สิบสองไมล์ สองหมื่น โลไมล์ สองหมื่น กว่าโลนะครับไมล์น้อยนะ แล้วก็ล็อตนี้เป็นปียี่สิบนะครับกระบะสี่ประตูปียี่สิบครับอ่ะล็อตนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน แน่นอนเป็นมีทั้งหมดสิบคันน้องก็มาเจอกันในสภาพครับ อ่ะใครสนใจก็เลือกได้เลยนะครับเลือกก่อนได้ก่อนนะครับปียี่สิบไมล์แสนสี่หมื่นหกพันโลนะครับมีแคลิบอยให้นะครับล็อตนี้ทั้งหมดเลยมีแคลิบอยให้ครบๆนะครับสภาพสวยเดิมนะครับโทรมาได้เลยคันนี้ยังโสดยังว่างผ่อนประมาณ เก้าพัน ปลายๆนะครับ แล้วก็มีราคาที่ปรับราคาลงมานะครับเป็นแคปออโต้ตัวสูงนะครับแคปออโต้ตัวสูงคันนี้เลยนะครับนี่ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้แคปออโต้นะครับยกสูง Prerunner นะครับเกียร์ออโต้นะ กระจกไฟฟ้าทะเบียนแปดหกหนึ่งห้าครับยังว่างยังโสดนะผ่อนอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย รายได้ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน ขึ้นไปซื้อได้ครับคนเดียวสบายๆนะครับทำสัญญาได้ทุกจังหวัดทั่วไทยได้หมดเลยนะครับคันนี้สภาพเดิมๆนะครับราคานะครับ ราคานะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน จาก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพเดิมครับไมล์กริปเลยไมล์แสนกว่าโลนะครับไมล์แสนแปดนะประวัติศูนย์ครับเช็คศูนย์ได้เลยนี่ครับเบาะผ้านะครับสภาพสวยเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ เกียร์ออโต้นะครับย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้นะ สภาพเดิมสภาพงามครับแบบนี้ใครสนใจจะได้ครับทะเบียนแปดหกหนึ่งห้าสนใจแคปจอโทรมา ได้เลยนะครับแล้วก็มีตัว X Series นะครับแคป นะครับแคป X Series นะราคานะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้ X Series นะครับปีสิบหกนะครับเบาะหนังกล้องหลังพร้อมจอมีครบครับ สวยเดิมนะครับสเกิร์ตรอบคันนะถ้า X Series เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับถ้าปีสิบหกโฉมเดิมจะไม่ใช่แบบนี้นะครับโลโก้จะไม่ใช่สีแดงจะเป็นสีเทาๆบอลๆปกตินะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แม็กเดิมโรงงานนะครับสีเทาดำ คันนี้เดี๋ยวจัดการให้ดูแลให้ทั้งหมดเลยของโรงเหลวนะครับบริการฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีแถมให้ครับ ราคาดีมากนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปีสิบหกนะครับเดิมๆเกียร์ manual ครับสนุกขับมันนะครับ roll bar ด้านหลังมีให้ครบๆแบบนี้แม็กไลเนอร์สวยๆครับรถเดิมไม่มีริ้วรอยอ่าเรียกว่าถลอกเลยนะครับกล้องหลังมีให้กันชนท้ายมีครบครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับด้านในเป็นยังไงด้านในเห็นแล้วว้าวมากนะครับผมบอกเลยนะเป้บอกเลยนะ ได้เบาะหนังครับ ได้เบาะหนังสภาพกริปนะครับ X Series ตะเข็บแดงแบบนี้นะครับจอมีให้ครบเกียร์ manual หก speed พร้อมกับล็อกเทคที่มีให้ครบเลยนะครับอ่า เบรกคลัตช์ทุกอย่างครับไม่สึกไม่หลอสภาพกริปโครงสร้างเกรด A เดิมๆครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าถึง แปดพัน บาทนะครับโทรมาได้นะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูราคาถูกๆสวยๆอีกคันนะครับอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นรถปีพศเนาะปีพศคือแล้วทะเบียนนะครับสองห้าหกเจ็ดรถปีที่แล้วนะครับอ่ะทะเบียนสวยนะทะเบียนสองห้าหกเจ็ดปีนี้สองห้าหกแปดครับทะเบียนสวยๆสี่ประตูยกสูงปีสิบครับคันนี้ได้ตัวหน้าหล่อเหมือนกันนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับภาษีพรบต่อให้ครบนะครับปีสิบนะครับไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับเกียร์ออโต้ทุกคันนะครับคันนี้ก็เกียร์ออโต้นะครับ สภาพสวยงามสภาพเดิมนะครับยกสูงน่าใช้มากนะครับ เดิมๆหล่อๆพร้อมใช้นะครับด้านในเอี่ยมๆเลยดูได้นะครับเอี่ยมกริปนะครับประวัติศูนย์อยู่ครบๆแบบนี้นะครับอ่ะถ้าสนใจโทรหาเป้ได้นะครับอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รุ่นสองนะครับเป้ขายกระบะโดยเฉพาะดูแลกระบะโดยเฉพาะนะครับชำนาญการเรื่องกระบะเลยนะครับอยากได้กระบะใช้โทรมานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ และก็มีนะครับกระบะคันนี้มีโปรแถมให้นะครับพร้อมกับใบตรวจรถให้พร้อมนะครับสีขาวนวล สองจุดแปด ตัว G ยกสูง Prerunner เกียร์ manual หก speed นะครับคันนี้ราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับกระบะตัวท็อปกล้องหลังพร้อมจอมีให้ครบนะครับหน้าหล่อๆสภาพสวยเดิมนะครับรถเกรด A มีมาตรฐานพร้อมใบตรวจของแถมครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ สองหมื่น โลซ่อมศูนย์ครับย้ำว่าซ่อมศูนย์นะแถมให้เลยนะครับคุ้มๆแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดเลย มาต่อครับตัวนี้เลยนะครับถูกที่สุดนะสีฟ้ากระบะดีเซลนะครับ Highlander สองจุดห้า ตัว Z นะครับเป็นตัวสูงเกียร์ manual นะครับคันนี้ใส่แม็กขอบยี่สิบมาแล้วแต่งแม็กมาให้เรียบร้อยเอาแม็กของ มิว เอ็กซ์ มาใส่นะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับสภาพรถยังไม่ได้พร้อมขายเนาะเรียกว่าก็เพิ่งเข้ามานะครับก็ให้ดูสภาพดิบๆก่อนเลยนะครับสีสันสวยเดิมงามๆครับกระบะดีเซลเครื่อง สองพันห้าร้อย นะปี สิบสามจุดสิบสี่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเลทผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาท หกพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับคันนี้นะ รถรถอ่าเรียกว่าเป็นรถบ้านดีกว่ารถบ้านนะครับสภาพเดิมๆนะครับทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคันนี้ใครสนใจจัดได้เลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ขายเงินสดและเงินผ่อนคันนี้เงินสดและเงินผ่อนได้หมดเลยนะครับเงินสดก็พร้อมขายนะครับเงินผ่อนก็ได้นะครับทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะมาต่ออีกคันนะครับเป็นตัวขับเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้ปียี่สิบสองครับรถแค่สองปีนะครับไมล์ก็ประมาณแสนโลนะครับคันนี้เลย คันนี้ราคาดีนะครับไมล์ประมาณแสนเดียว เกียร์ออโต้นะครับให้ดูนะเป็นหน้าหมูป่านะครับ เอาคันนี้ขออภัย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ถูกลงอีกหมื่นหนึ่งนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ราคาดีนะครับ หน้าหมูป่าหน้าใหม่ครับ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สนใจโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ ให้ดูสภาพนี่เนี่ยสภาพแรกเข้านะครับ แม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก นะครับ สภาพสวยเดิม ระบบเบรก เอ บี เอส สี่ ล้อนะครับ ใครสนใจโทรนะครับ และก็ยังมีอีกคันนะครับ เป็นตัวแคปเตี้ยเกียร์ manual ราคาที่ไม่ถึง สี่แสน นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ หน้าหมูปลาหน้าใหม่นะครับ คันนี้รู้แค่ราคานะครับว่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่ไม่แน่ใจเรื่องปีเท่าไหร่นะครับ คันนี้ยังว่างนะครับ ยังโสดยังว่างนะครับ สนใจนะครับ โทรหาเป้ได้เลยนะครับ แอดไลน์ D P A E underscore D I M O N D ครับ รถอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับ และยังมีไฮไลท์อีก สอง คันนะครับ เป็นตัวนาวาร่านะ สี่ ประตูออโต้ใครหาอยู่นะครับ สีบรอนซ์เงินสภาพเดิมนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ออกใหม่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ วันนี้ราคาขายนะครับ หายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพเหมือนป้ายแดงครับ ผมบอกเลยคุ้มๆ เครื่องแน่นเครื่องฟิตออปชั่นครบนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ กล้องถอยมีพร้อมครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้นะครับ แม็กขอบ สิบแปด เดิมๆ ยางใหม่กริปนะครับ สองจุดห้า ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ แปดพัน นะครับ ผ่อนประมาณ แปดพัน ได้เกียร์ออโต้นะ ผมบอกเลยนะครับ ราคาถูก ราคาดีน่าใช้ ต้องนาวาร่ามือสองนะครับ ซื้อมือหนึ่งนะครับ ไม่คุ้มแน่นอน ถ้าพูดตรงๆนะ อันนี้น่าใช้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจโทรมาได้นะครับ ซื้อสดก็ได้ไฟแนนซ์ก็ได้ ผมบอกเลยว่าพร้อมขายทุกรูปแบบนะครับ คันนี้รถเดิมๆนะครับ ปีนะครับ สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์แสนสอง และยังมีอีกหนึ่งคันนะครับ นี่เลย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปีสิบครับ แคลรี่บอย มีให้ครบครบสีบรอนซ์เงินนะครับ รถเดี๋ยวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินซะส่วนใหญ่เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกคันนะครับ อ่ะ ใครสนใจโทรมาได้นะครับ กระบะสวยพร้อมใช้นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ขายรถเนี่ยกระบะเกรด เอ แบบนี้เท่านั้นนะครับ เป้ขายกระบะโดยเฉพาะเลยนะครับ คัดสภาพให้พร้อม เรียกว่ามีการบิ้วกระจงให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนของลงเหลวจัดการให้ทั้งหมดนะ สนใจกระบะคันไหนยังไงนะครับ ที่ดูไปแล้วเนี่ยทั้งหมดประมาณ ยี่สิบกว่านาทีเนาะ โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ วันนี้ไปจัดให้นะกระบะสวยๆ วันนี้อัปเดตให้ดูนะครับ ว่ากระบะมีคันไหนบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตให้ดูทีละคันถ่ายรีวิวทุกซอกทุกมุมให้ดูเลยนะครับ ทุกคันเลยนะ จะไล่เป็นรายคันไปนะครับ อยากได้รถสวยๆ ไว้ใช้โทรหาเป้ครับ วันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม สวัสดีครับ